ธอเอาข้าวอะไรน่ะ
Jasmine rice
ข้าวหอมละมิ
มะลิ
อ๋อ
ฮัลโหล good morning ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับบิวกี้และพี่อเล็กซ์โอปป้านะคะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมาอัปเดตร้านรอบบ้านพีชชี่นะคะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ พี่อเล็กซ์และบิวกี้ก็เคยพาทุกคนมาเดินดูร้านรอบบ้านพีชใช่ไหมร้านรอบคอนโดพีชที่ลอนดอนนะ วันนี้เนี่ยเราพามาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่า ร้านไหนยังอยู่ร้านไหนไม่อยู่แล้ว แล้วมีอัปเดตร้านใหม่ๆ เข้ามาเยอะมาก บางร้านก็คือแบบดีจนน่าตกใจ จะมีแบบ Facebook Group อะของแบบชาวคอนโดที่เนี่ยว่า
อืม เหมือนไล่หมู่บ้านนี้
ใช่ใช่เหมือนไลน์หมู่บ้านอะมันก็จะมีร้านที่ชาวคอนโด
<laughs>
Londoner เนี่ยคอรหาจะมาเปิดทำไม แล้วก็จะมีในส่วนของร้านรีฟิลรีใจที่หลาย ๆ คนไปเห็นมานะคะ ในยกกำลังที่เวลาพิษมี budget challenge ว่าแบบได้งบมา 50 บาท ร้านนี้ก็ช่วยให้พีชรอดมาโดยตลอด เดี๋ยวพาพี่อเล็กบิวกี้แล้วก็ทุกคนไปดูอัปเดตร้านโปรดรอบบ้านที่ลอนดอน ดูพัฒนาการของพวกเราเทียบกับคลิปที่แล้ว
F2 F2
A few moments later.
เรากำลังจะไปกินข้าวกันแต่มีคนนึงไม่ยอมลุกไป หรือเราจะ that's it for today เลย แล้วคือครั้งที่เราก็ใส่กระเป๋าเนี้ย แต่น้องอยู่ในกระเป๋าอะตอนนี้ก็คือเป็น
ตอนนี้คือล้นแล้ว
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปกิน breakfast กันนะคะ English breakfast มันเป็น breakfast place แห่งใหม่ในย่านนี้ ซึ่งร้านน่ารักมาก ทุกคนและนี่คือเมนูที่พี่เพิ่งค้นพบจากที่นี่ ก็คือนอกจากจะขายแบบว่าเป็น breakfast แบบ English breakfast แล้ว นี่ค่ะ breakfast คนไทยค่ะ
ใหญ่มากอะยู
กูอยากเอาซอสพริกมาจากบ้าน baked bean ก็คือมาเป็นแบบเป็นหม้อซุป
<laughs> มาเป็นถ้วย
นึกออกปะ A good addition สำหรับร้านเนี้ยก็คือ you สามารถแบบ add on แบบมันจะเป็นไส้กรอกเผ็ดๆนิดนึงอะแต่ว่ามันไม่เชิง chorizo นะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู มันเป็นแบบเหมือนไส้กรอกเผ็ดๆสักอย่าง
อืมกินแบบซาลามี่
เอออะไร type นั้นฉันบอกเลยนะ
โรมี่
รอบหน้า เจอกันซอสพริกฉันจะหิ้วมาจากบ้าน พี่ไม่แน่ใจพีชพูดในคลิปนี้ep ที่แล้วหรือเปล่านะ ว่าที่ที่พีชย้ายมาอยู่เนี่ย มันก็ยังอยู่ในฝั่ง East อยู่คือพีชใช้ชีวิตอยู่ในฝั่ง East London มาโดยตลอด ฝั่ง West เนี่ยจะเป็นฝั่งของแบบผู้ดีอังกฤษ ในขณะที่ฝั่ง East เนี่ยก็จะเป็นฝั่งแบบ progressive วัยรุ่นสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น stereotype ล้วนๆนะทุกคนเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ location ไหนอะไรยังไง มันก็มีคนทุกรูปแบบเนาะถ้าดูจากร้านที่เราจะไปกันวันเนี้ยเอาจริงๆ ก็ไม่ได้มีความวัยรุ่นสร้างตัวอะไรเลยเพราะมึงต้องสร้างตัวแล้วเท่านั้น price point ก็คือสูงมาก พี่รู้สึกว่ามันก็ reflect ได้ดีว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง East London หรือว่าจะเป็นฝั่ง West London อะไรเงี้ยมันก็มีแบบไลฟ์สไตล์หรืออะไรใดๆที่ mix กันทั้งหมดแหละ เพียงแต่ว่าเอออยู่ที่ว่าเราชอบ vibe แบบไหนมากกว่า กินเหนื่อยทุกคนมานั่งพักกันนิดนึงนะคะก็เนี้ยแถวนี้มันก็จะเป็น feel เนี้ย feel สวน feel อะไร
มันเขียวมันสะอาดอะคือแบบรู้สึกว่าเวลาหายใจเข้าไปแล้วมันเป็นกลิ่นสะอาดไม่แบบ pollution อะไรอย่างเงี้ย
Yeah มันเป็นลอนดอนที่ไม่เหมือนลอนดอนทุกคน
เออใช่ใช่
คิดว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาก็ไม่น่าจะคนเยอะเฉลยเลยว่าเมื่อประเทศอังกฤษอากาศดีก็จริงๆอ่ะจะพาพี่บิวกี้ไปเล่นแบบสนามเด็กเล่นเว้ยแต่ว่าเด็กแน่นฟลอร์มากเล่นกันสนั่นตีโค้งหน่อยบิวกี้
มาหาลุงเหรอมาแล้วมาแล้ว
ป่ะ เขาย่าอีกหรือเธอเดินหลบแดดวะหรือจริงๆเธอแค่เดินหลบแดด
เออแบบตามเงาคุณแม่ป่าวะ
ไหนๆแล้วนะคะแดดกำลังดีอากาศกำลังงามนอกจากอัปเดตร้านรอบบ้านวันนี้แล้วเดี๋ยวขอแวะเข้าบ้านเพราะว่ามีสิ่งที่อยากจะอัปเดตเหมือนกันขอมารับบทนางแม่บ้านนะคะซักผ้าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะคะว่าตอนนี้พีเปลี่ยนมาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ Ultra Mild by Baby Mine สีฟ้าสูตรใหม่ตัวนี้นะคะชื่อน่ารักมากว่ารุ่น Cuddle Me Cuddle Me แบบนี้นะคะทุกคนความแบ๊วความหอมความนุ่มฟูความน่าทนุถนอมนะคะกลิ่นเขาเนี่ยจะเป็นแบบ classic softener นะทุกคน feel หอมละมุนแล้วก็ไม่ฉุนแถมเขาเคลมมาว่าติดทนนานตลอดทั้งวันด้วย Scent Burst Technology แล้วก็ Odor Defense Burst ก็คือยังไงทุกคนระเบิด กลิ่นหอมระเบิดตุ้มกระจุยกระจายนะคะพร้อมกับลดกลิ่นอับชื้นแล้วคือโชคดีที่คอนโดเนี้ยของพีทมันมีระเบียงที่พี่ออกไปตากข้างนอกได้หลายๆคนหลายๆบ้านเนี่ยช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องเข้ามาตากข้างในบ้านนะคะสิ่งที่ช่วยมากๆเลยเนี่ยก็คือใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มที่คงกลิ่นสะอาดได้ดีแต่กลิ่นก็ไม่แรงเกินไปจนมันไปตีกับกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นอื่นๆของเราซึ่งน้องคนนี้เนี่ยก็คือตอบโจทย์มากแล้วแบรนด์นี้ทุกคนที่เราหน้าตาคุ้นๆนะคะเพราะว่ามันเป็นแบรนด์พี่สาวของ Baby Mine มันผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วนะคะเป็นสินค้าที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยกลิ่นเขา universal คือเข้ากันได้หมดลองกลิ่นนี้ด้วยชื่อด้วยซองหรือโดนน้องหมีตกแบบพีทนะคะก็ไปลองดูได้หรือว่าจะลองกลิ่นอื่นๆกันก็ได้นะจ๊ะเอาลงมาให้ดูว่าพี่เขาเปิดแล้วเปิดจริงใช้จริงไม่จอจี้นะคะอันนี้คือถุงยังไม่เปิดเอามาถือให้ทุกคนดูเพื่อป้องกันการกระชอกวันนี้ขอซักผ้าตัวนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เสื้อตัวนี้ที่พีทใส่อยู่เนี่ยก็คือซักด้วยน้องอีกถุงหนึ่งที่เปิดแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเจ้ากลิ่น Ultra Mild Cuddle Me ตัวนี้เนี่ยจะติดทนพีทไปตลอดทั้งวันหรือไม่ Cuddle Me Cuddle ใจนุ่มฟูก็อยากรู้เหมือนกันว่า Cuddle Me หรือบิวกี้จะนุ่มฟูกว่ากัน ร้านที่ไม่อยู่แล้วทุกคนก็คือร้านต้นไม้ ที่เห็นเป็นก่อสร้างอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาเพิ่งทุบนะก่อสร้างก็คือไม่เกี่ยวกันก่อสร้างก็คือมา maintenance ระเบียงของคอนโดทั้งหมดตอนนี้พี่ร้านต้นไม้อ่ะได้จากเราไปแล้วทุกคนแต่กลายมาเป็นร้านอาหารที่พี่รู้สึกว่าเป็นแบบ hidden gem อ่ะอยู่ๆก็เจอแล้วอยู่ๆเขาก็มาตรงนี้แล้วพีชงงมากว่าเขามาตรงนี้ได้ยังไงแต่ว่ามันอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปกินกัน Thank you.
ปลาดิบ
เป็นปลาดิบ
โอ้ interesting.
Sorry.
<laughs> Very beautiful eyes. Thank you.
Oh, thank you. ทุกคนอันนี้เป็นเมนูที่พีชไม่เคยทานจากที่นี่นะ เป็น Padron pepper ซึ่งเป็นแบบพริกอันโปรดของพีชไม่กินพริกเผาวางลงมาแล้วนึกถึง
น้ำพริกหนุ่มฮะ <laughs>
แต่ละที่เขาก็จะมีสูตรไม่เหมือนกันทุกคน แล้วร้านเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นญี่ปุ่น Peruvian เขาก็เลยเป็นสไตล์แบบเป็น Padron pepper ใน mango miso แล้วก็มีอี pop pop สิ่งนี้นะคะ
อยู่กินก้านมันด้วยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยโหดมากอ่ะ เป็นไงฮะ เผ็ดไหมโหยช้าอะไรขนาดนั้นนะ
เอาเหรอ
เรากลัวกินก้านได้ด้วยเหรอวะ
เอาเลยครับ เหมือนเวลาแบบกินกุ้งแล้วเราก็กินทั้งหัว แต่ถ้าพี่แก่แล้วก็อาจจะเคี้ยวลำบากนิดนึง ทุกคนแล้วนี่คือซาวิเช่ ปกติพี่จะกินแต่อันที่มันเป็นปลาเฉยๆ แล้วเขาเป็นปลาแร่บางอ่ะ แล้วก็น้ำมันจะใสๆ มันไม่ใช่อันนี้ ไม่ ขอลองอีอันนี้
ถั่วไม่ถั่วไงถั่วใช่ไหมล่ะบอกแล้ว
It's corn. What are you talking about? ร้องเพลงเป็นนกอะตอนเนี้ย อ้าวทุกคนสรุปว่าอีป๊อปคอร์นสิ่งนี้ก็คือเป็นป๊อปคอร์นจริงแต่เป็น corn จากเปรูที่แทนที่จะป๊อปออก มันป๊อปเข้าข้างในมันก็เลยสามารถเป็นเม็ด corn ที่เราเคี้ยวได้ มียูสุมีพอนสึไม่หรอ
รสชาติเหมือนยำปลากระป๋อง
A few inches later.
และนี่ค่ะ แต่อันนี้ก็อร่อย แต่อันนี้คือแบบที่หนึ่งในใจฉัน เนี่ยแล้วคำสุดท้ายก็ต้องยังไง กวาดค่ะ กวาดซอสทรัฟเฟิลยูสุยูใจมาให้หมดเนี่ยช่ำๆนะคะ น้องคนนี้
จิ้มอะไรบ้าง
เป็น salt pepper
อืมใช้พริกไทยกับเกลือ
โอ้ว้าว ตั้งแต่เคยกินมาไม่เคยมาเข้าห้องน้ำร้านนี้เพราะว่าใกล้บ้านมากเลยกลับไปเข้าบ้านตลอด แต่ว่าพี่อเล็กซ์บอกว่าลองมาดูห้องน้ำสิ ก็คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็เป็นหนึ่งร้านที่ปิ้วไปแต่เราก็ได้ร้านใหม่สุดเจ๋งแจ๋วมานะคะทุกคน
มา
และนี่คือร้าน Refill Therapy ในตำนานที่หลาย ๆ คนเห็นพีชแบบพึ่งพาร้านนี้มาตลอดเลย วันนี้พีชจะซื้อน้ำมัน แล้วพีชกำลังชั่งใจอยู่ว่าพีชจะซื้อข้าวหรือซีเรียลดี เพราะว่าหลังๆอะซื้อซีเรียลแล้วแบบซีเรียลแย่งกินบ่อยมากก็ซื้อทุกอย่างเครื่องทำพะโล้อะไรใดๆ star anise หม่าล่า basil oregano พริกไทยเกลือ ginger มีทุกอย่าง
ดีเหมือนกันเนาะเพราะแบบบางทีเราแค่แบบอยากจะทำแค่แบบหนึ่ง meal ที่ต้องใช้ส่วนผสมนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องซื้อเป็นขวดให่ญ่
ใช่ใช่ใช
So then we're gonna hit the empty container button because this is your empty container. And then I can just hang on to this guy.
Okay, I'm gonna leave you here.
Actually, that's perfect.
Okay, perfect. Yeah. Oil.
Okay.
มีความ pick and mix อยู่ตรงนี้
ใช่ มีมุมขนมเล็กน้อย ซึ่งแบบมันเลิศมาก เพราะว่าเราสามารถแค่แบบทำไมทุกคน เนี่ยเราก็แค่หยิบถุงแล้วเราก็แบบ ฉันอยากกินอันนี้แค่2ชิ้น get ปะมีข้าวเยอะมาก มีข้าวให้เลือกเยอะมาก มีbasmati rice มีแบบไดได rice อะไรเงี้ย พูดกันตามตรงคือราคาไม่ถูก เทียบกับไปซื้อข้าวเป็นห่อๆจากซูเปอร์หรืออะไรเงี้ย คือถ้าแบบนั้นจะถูกกว่า product ที่เนี่ยมันจะค่อนข้างพรีเมียมนิดนึง น้ำมันก็จะค่อนข้างแบบพรีเมียมนิดนึงอะไรเงี้ย ราคามันก็จะแบบไม่ได้ถูกกว่าข้างนอกอะแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยคอนเซ็ปต์ของการแบบ refill เอาคอนเทนเนอร์ของ you มาแล้ว you ก็ได้
อืม
quality product ข้าวหอมมะลิที่นี่คือแบบ as a Thai I enjoy it.
เธอเอาข้าวอะไรน่ะ
Jasmine rice.
ข้าวหอมละมิ
มะลิ
อ๋อ
จากที่สัมผัสดูแล้วนะคะ ดิฉันคิดว่า น่าจะหลายกรัม
Oh, and then I have filled.
1 กิโลกรัม
What?
All you gotta do, I can do it for you if you'd like.
Oh my god!
That's bloody amazing.
Isn't it? It's so cool.
ชอบความที่แบบไม่ใช่มีแต่แบบของฝรั่งอะแต่ว่าแบบมีแบบ Asian มีทุกสิ่งอย่าง กลับบ้านยัง อยากกลับบ้านยัง ฮิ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 
ในร้านต่อไปทุกคนอยู่ๆลมก็มาเลย เป็นร้านอาหารอีกเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆคือทาปาสเล็กๆ จุบจิ้มนุ่นวิบ appetizer กันนิดนึง แล้วก็สั่ง drink กันกรุบกริบนะคะ Or actually, yeah. เป็น Padron pepper แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบ bits and bobs นี่ bits and แล้วก็มีเด็กที่ร้องไห้อยู่ และนี่นะคะทุกคนทาปาสก็คือเป็น feel แบบอาหารจานเล็กๆ แบบนี้นุบนิบนุบนิบเนาะอันนี้chorizo ถ้าใครนึกรสชาติไม่ออกก็จะเป็นไส้กรอกอีสานของฝรั่งนะคะ นี่อยากให้พี่เล็กลอง chorizo
ของโปรดคือถ้าใครรู้จักพีชจะรู้ว่าพีช love chorizo size chorizo พีชก็จะเอา
อย่าลอง ถูกต้องเนี่ยเห็นป้ามันคือไส้กรอกอีสาน
มันคือมัน แต่มันจะแบบออกเหมือนแบบเผ็ดเผ็ดหน่อยเผ็ด
เออ มันจะมีความแบบ Spanish นิดนึงอ่ะ
จะพูดว่าเผ็ดมันก็ไม่ใช่เผ็ดเหมือนเมืองไทย
มันจะแบบ
แต่มันจะแบบ spice อะ
เออ จะไม่ได้เค็มเฉยๆเนี่ยแล้วก็ Padron pepper อีกแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะคลุกไม่เหมือนกันกับที่ Bamboo Mat เนี่ยถ้ากินอันนี้คู่นี้คู่นี้คือจะแบบ get ไหม get ยัง
เคยเริ่ม get ละเริ่ม get ละ
get ยังทุกคนอยู่ๆพีก็เคี้ยวโดนพริก Padron pepper ชิ้นที่เผ็ด
เจอแล้วฮะ
เผ็ดเลย มีมะกอก มีcroquette เป็นมันฝรั่งก้อนๆ แล้วก็เอาไปทอดเนาะ อันนี้เป็น vegetarian เป็นแบบ mushroom
หอมแบบเผ็ดอ่ะ
Yeah.
อืม
ใช่ไหม
creamy ด้วยอ่ะเหมือนซุปเห็ด
Yeah พี่อเล็กซ์ค่ะ เรากำลังจะไปร้านต่อไปแต่เมื่อกี้เธอพูดอะไรนะ ไหนพูดอีกทีสิพูดให้กล้องได้ยินด้วย
คือกำลังเดินมาแล้วลมมันพัดไง แล้วไอ้ก็อยู่ห่างประมาณเนี้ยแล้วไอ้ก็แบบเฮ้ยพีมันหอมจริงๆนะเว้ย คือแบบลมพัดมาพอดีมันก็แบบโชยมาได้กลิ่น มันแบบกลิ่นสะอาดอ่ะ
เออ มันไม่มีอะไร beat กลิ่นแบบ ผ้าแบบ softener อะเครื่องเนี้ยมันไม่กลิ่นสะอาดแล้วแบบพิดว่ามันหอมอ่อนๆ
ผ้าหอมใช่
แบบที่ even ว่า you put perfume on มันก็ไม่ตีกันอะมันดูไม่ too much อะอะไรอย่างเงี้ย so yeah เปิดกล้องมาแค่บอกแค่นี้เลยทุกคน
อืมอืม อืมอืมอืม สงสัยทำไมคนเยอะแยะเลย <laughs> เนี่ยไหลลงไปเรื่อยๆละ
ร้านสุดท้ายก็คือตรงนี้นะคะ ข้างหลังอันนี้มันเป็นโรงแรมชื่อ The Gantry แต่ว่ามันเหมือน manage by แบบ Hilton อะไรประมาณเนี้ยนี่แหละค่ะทุกคน controversial คือแบบเป็นที่ถกเถียงกันของชาวคอนโด
ชาวคอนโด
ว่าแบบอีชาวคอนโดเนี่ยก็คือพยายามที่จะบอก council หรือว่าบอกเขตว่าแบบอยากให้ area ตรงเนี้ยมันมีร้านที่มัน affordable ซึ่งสาขาอื่นก็คืออยู่กลางลอนดอนอยู่ใน area ที่ดูฟู่ฟ้า ก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมถึงเลือกมาเปิดแถวนี้ เป็นร้านเดียวในทั้งหมดของวันนี้ที่พี่ยังไม่เคยลอง Let's try this. I เริ่มจากชิมซอสเว้ยทำไมมันสีเขียวอ่ะ
มันเหมือนอยู่มันเป็นแบบเพสโต้อะไรอย่างงี้ป่ะนะ
Oh ลองสิ มันรสเหมือนแบบปลา มันเหมือนสาหร่าย แล้วเพลงก็คืออยู่ๆก็จะดังขึ้นอีก ทุกคนประเด็นคือเขาบอกว่าปกติอ่ะเพลงมันไม่ได้ดังขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาอยู่ๆก็มีปาร์ตี้อินฟลูอินใจมาจัดที่นี่ คือยังไงดีฝั่ง East London ก็จะเป็นถิ่นเก๋ๆตลอดไปอย่างเงี้ยหรอ
ไออยากกินอันกลางอันเนี้ย
ขอลองไม่แน่มันอาจจะแบบกินแต่ซอสมันอาจจะงงไงแต่พอราดลงไป
ไออยากจิ้มอ่ะ เห็นนะเมื่อกี้เกือบถุย
สเต็กกับเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวไปรีวิวให้ข้างล่าง ตอนที่เสียงเบากว่านี้ เพราะปาร์ตี้อินฟลูเสียงดังมาก ก็คือเดินออกมาจากอีรานเมื่อกี้แล้วอะยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลยอะคือเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่ได้พูดอะไรนะแต่ บวกกับที่เราอาจจะมาผิดวันมีอีเวนต์และเสียงดังมากด้วย แต่ว่าอาหารก็ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น
Starters ก็คือแบบ
Starters ก็แบบ
บูด
complimentary ขนมปังก็แบบ
งง
วากิวก็แบบ
งงเนาะ
ก็บวกกับแบบที่วันนี้กินอร่อยมาทั้งวันไง
คือส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าสเต็กอะไม่ได้แย่มาก ถ้ามี feeling แบบอยากได้เนื้อเนื้อแบบเนื้อร้านรอบบ้าน F2 จริงๆ มันยังมีอีกหลายๆ ร้านเหมือนกันที่พีชอาจจะยังแบบกำลังค่อยๆ explore อยู่แล้วมันก็ pop up ขึ้นมาเปิดเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วนไปนะคะ หรือเจอกันครั้งหน้าจะเป็นร้านรอบบ้านในคอนโดพีที่ลอนดอน แต่ไม่ใช่คอนโดนี้แล้วหรือเปล่า
พี่พีจะย้ายบ้านเหรอฮะ
เอ้ย กินเข้าออกร้านอาหารช้อปปิ้งเอยใดเอยอะไรมาทั้งวันนะคะ เสื้อยังหอมหอมจริง ใช่ไหม ต้องขอขอบคุณ Ultra My by Baby By นะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มที่อ่อนโยนต่อผิว
ต้องใช้บ้างแล้วล่ะ
แล้วก็กลิ่นหอมติดทนติดเสื้อติดตัวตลอดทั้งวันนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ ขอตัวไปจิบชารักษาคอก่อน
เมื่อกี้ ตะโกนคุยกันจนแบบ
ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บาย อย่าลืม cuddle me cuddle me
ผัวไม่คันโดก็ไงล่ะ
เออ กอดตัวเองเพราะฉันไม่มีใคร อย่างเงี้ยหรอ